สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนปัจจุบันนิภาพร นงนุชเก็บตัวเงียบเป็นเศรษฐีร้อยล้านเรียกว่าเป็นนางเอกในตำนานที่หลายคนยังคงนึกถึงสำหรับนิภาพร นงนุชนางเอกเจ้าของฉายาโอลิเวียฮัสซี่ของเมืองไทยผู้โด่งดังจากภาพยนตร์ สิบห้า หยกหยก สิบหก ไม้ยอนเมื่อเกือบ สี่สิบ ปีที่แล้วที่ปัจจุบันได้ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานกว่า สามสิบ ปีเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่จนประสบความสำเร็จกลายเป็นเศรษฐีนีระดับร้อยล้านโดยบริษัทนงนุชอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดได้ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ทั้งนี้นิภาพร นงนุชยังมีลูกค้าสำคัญได้แก่ Unilever Thai Trading โอสถสภา จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ไลออนคาโอ เอส แอนด์ พี และธนาคารไทยพาณิชย์ในปัจจุบันนิภาพร นงนุชถือเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ของ Walt Disney อีกด้วยเพื่อใช้ในงานด้านการส่งเสริมการขายของลูกค้าในประเทศไทยและประเทศใกล้เคียงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ